ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุลักษ์ของชาวราศีพฤษภคือดาวศุกร์นะครับการที่ดาวศุกร์ของคุณนั้นนะครับโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดที่อยู่ในเรือนของมีนตรงนี้เรียกได้ว่าอิทธิพลของพลังงานชีวิตของคุณขับเคลื่อนได้ดีมากๆกันเลยทีเดียวจะมีโอกาสในการสร้างสรรค์ชีวิตที่ประสบความสำเร็จได้ดีกันเลยทีเดียวเพราะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวแข็งแรงมากนั่นเองติดตำแหน่งมหาอุดแบบนี้เขาเรียกว่าทุกๆในเรื่องราวของการขับเคลื่อนชีวิตมักจะประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายเรียกว่าถึงแม้จะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างฝ่าฟันบ้างต่อสู้บ้างจากอิทธิพลของดาวพระราหูที่อยู่เคียงข้างกันกดดันกันแบบนี้ก็จริงแต่สุดท้ายก็เอาอยู่หมดแหละครับเพราะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวของคุณยังอยู่ในจุดที่แข็งแรงมากนั่นเองจึงเรียกได้ว่านะครับในเรื่องราวของการขับเคลื่อนชีวิตของคุณถือว่าดีมากๆและแถมนะครับดาวศุกร์เองยังโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนลาภะเรือนของโชคลาภแบบนี้อีกมันก็จะยิ่งเป็นแรงกระตุ้นให้ใหญ่นะครับว่าชีวิตของชาวราศีพฤษภมักจะทำอะไรแล้วได้รับผลที่ดีมักประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าเรื่องราวของการดำเนินชีวิตของคุณถือว่าดีมากๆกันเลยทีเดียวยิ่งดาวพฤหัสเองเกาะกุมดวงชะตาแบบนี้อีกยิ่งเป็นการการันตีได้ว่าชีวิตของคุณพร้อมขยับพร้อมขับเคลื่อนพร้อมที่จะได้รับความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะนะครับพอหลังจากในวันที่ 13 กุมภาพันธ์เรียกได้ว่าพฤหัสจะทำการเดินเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งในรอบหลายปีกันเลยทีเดียวแหละครับเรียกว่าดาวพฤหัสโคจรวิปริตพักองศามาตั้งแต่ในวันที่ 3 ตุลาคมในปี 67 กันแล้วนะครับพอนะครับในวันที่ 13 กุมภาพันธ์จะสิ้นสุดในเรื่องราวของการโคจรวิปริตเขาก็จะเดินหน้ากันอีกครั้งหนึ่งเลยทีเดียวเรียกได้ว่าพลังงานของพฤหัสที่เกาะกุมดวงชะตาจะขับเคลื่อนให้ชีวิตของชาวราศีพฤษภมีความสำเร็จมีเรื่องราวของการราบรื่นมีเรื่องราวของความโชคดีมีจุดของการที่จะได้โชคได้ลาภกับเขาได้อยู่เพราะเนื่องจากว่าดาวพฤหัสมาจากภพลาภะลาภะคือภพเรือนของโชคลาภโชคลาภมาหล่นทับตัวขณะที่ดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภก็โคจรสลับเรือนกันนะครับกับดาวพฤหัสบดีเรียกว่าแบบนี้คืออนุเกษตรสลับเรือนนั่นเองการที่เป็นลักษณะแบบนี้เรียกได้ว่าจะส่งเสริมในเรื่องราวของพลังงานชีวิตนะครับของคุณอย่างเต็มพิกัดกันเลยทีเดียวขับเคลื่อนนะครับส่งผลทำให้ชีวิตของชาวราศีพฤษภนั้นมีกำลังนะครับในการที่จะสามารถสำเร็จได้ตามเป้าหมายในทุกประการกันเลยทีเดียวก็ว่าได้และแถมยังมีเรื่องราวของความโชคดีกันอีกได้อย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวก็ว่าได้เช่นเดียวกันจึงเรียกได้ว่านะครับสำหรับในเดือนนี้นั้นนะครับถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากกันเลยทีเดียวในการที่ช่วยขับเคลื่อนให้ชาวราศีพฤษภขยับนะครับให้ไปถึงเป้าหมายให้ไปถึงสิ่งที่คุณรอคอยอยู่ได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวก็ว่าได้โดยเฉพาะหลังจากวันที่ 13 กุมภาพันธ์เมื่อดาวพฤหัสโคจรเป็นปกติแล้วนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของคุณนั้นคือดาวราหูนะครับการที่ดาวประจำตัวของการงานนั้นนะครับโคจรก็ไปสู่ในเรือนลาภะตรงนี้ ถือว่าดีกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าช่วงเวลานี้พลังงานชีวิตของคุณดีมากดาวศุกร์ดาวประจำตัวแข็งแรงมากอยู่เคียงข้างกับดาวการงานแบบนี้งานหล่นทับตัวงานอาจจะเยอะออเดอร์ก็มากเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าอาจจะเหนื่อยอาจจะดูแล้วนะครับมีความที่จะต้องได้เจอกับงานเยอะเลยทีเดียวแต่ก็หมายความว่าคุณก็มีออเดอร์ปังๆรัวๆสร้างเงินให้เป็นกอบเป็นกำกับคุณได้เลยทีเดียวเช่นเดียวกันโดยเฉพาะจุดจังหวะที่เรียกว่าอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์จะมีเกณฑ์การโยกย้ายเรือนในวันที่ 13 กุมภาพันธ์เรียกว่าดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาสู่ในเรือนงานครับการที่ดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนงานตรงนี้มันก็จะส่งผลลัพธ์ทำให้งานของคุณเองจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายงานของคุณเองจะสามารถมีการขับเคลื่อนและก็สามารถที่จะส่งเสริมให้คุณเองนะครับมียศมีตำแหน่งหรือมีโชคมีลาภเกิดขึ้นในสิ่งที่คุณคาดหวังอยู่ถึงเป้าถึงจุดที่คุณคาดเกณฑ์เอาไว้เลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะนะครับอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์นะครับถึงแม้จะเป็นปลากก็จริงแต่นะครับสำหรับชาวราศีพฤษภเองนั้นถือว่าพระอาทิตย์เป็นองค์เกณฑ์เกิดขึ้นอยู่นั่นเองมันก็เลยคอยกระตุ้นภพเรือนกรรมะการงานให้ทำงานอย่างเต็มที่ให้ส่งเสริมในเรื่องการงานธุรกิจของคุณให้มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับด้านการเงินของชาวราศีพฤษภนะครับดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพุธนั่นเองการที่ดาวพุธของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของสุภาตรงนี้เรียกได้ว่าจะอยู่ในจุดที่ดีกันเลยทีเดียวครับดีอยู่เลยทีเดียวแต่นะครับพอหลัง 5 กุมภาพันธ์อิทธิพลของดาวพุธดาวประจำตัวเงินของคุณจะโคจรเข้าไปสู่ในเรือนคุมนะครับเรียกได้ว่าอยู่ในภพเรือนของกัมมะหรือการงานเรียกได้ว่าช่วงจังหวะนี้ของคุณนั้นนะครับจะเป็นลักษณะของงานส่งเสริมในการที่จะสร้างเงินสร้างทองได้เป็นกอบเป็นกำเรียกว่าทุกๆการลงทุนจะไม่สูญเปล่าจะพร้อมสร้างการเงินให้กับคุณได้อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงจังหวะนี้เงินเยอะนะครับมากๆกันเลยทีเดียวเพราะงานของคุณขับเคลื่อนได้ดีมากๆเช่นเดียวกันยิ่งนะครับพอหลังจากในวันที่ 27 กุมภาพันธ์อีกนะครับเรียกได้ว่าอิทธิพลของดาวพุธก็จะทำการโคจรยกเข้าไปสู่ในภพเรือนของราศีมีนตัวของคุณเองจะมีดาวการเงินอยู่ในภพลาภะเรื่องของโชคลาภวาสนากันอีกด้วยฉะนั้นใครคาดหวังเกี่ยวกับโชคลาภลาภลอยคุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เลยทีเดียวเช่นเดียวกันแต่เขาติดตำแหน่งเป็นปลาแล้วก็ติดตำแหน่งเป็นนิดมันก็อาจจะเป็นลักษณะของเงินที่อาจจะเล็กๆน้อยๆหรือเงินฟลุกๆที่เข้ามาอาจจะไม่ใช่ก้อนใหญ่สักเท่าไหร่เช่นเดียวกันนั่นเองแต่โดยภาพใหญ่ภาพรวมถือว่าดีมากๆเหมือนที่บอกไปนั่นแหละครับเพราะว่าในช่วงจังหวะนี้ของคุณนั้นดาวลาภะดาวโชคลาภคือพฤหัสจะทำการเดินเป็นปกติอีกครั้งหลังจากวันที่ 13 กุมภาพันธ์เรียกได้ว่าพลังงานของพฤหัสจะให้คุณกับคุณอย่างเต็มที่คุณจะมีโชคมีลาภคุณจะได้รับอะไรต่างๆมาอย่างง่ายดายกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของชาวราศีพฤษภนั้น คือดาวพระอังคารนั่นเองการที่ดาวอังคารของคุณนั้นนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเส้นทางที่เรียกว่าอยู่ในเรือนการเงินตรงนี้ ก็ถือว่าพลังงานของพระอังคารเองให้คุณกับดวงชะตาได้อยู่ เพราะเรียกได้ว่าคู่ครองจะนำเงินนำทองมาให้ คู่ครองจะนำความสำเร็จมาให้ ใครติดขัดขอความช่วยเหลือจากคู่ครองเรื่องเกี่ยวกับการเงิน คุณก็จะสามารถที่จะได้รับการช่วยเหลือจากคู่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน หรือช่วงเวลานี้คู่ของคุณนั้นจะมีความสำเร็จในตัวของเขาเกิดขึ้น จนทำให้คุณได้อานิสงส์ในลักษณะของคู่ที่สร้างเงินสร้างทองให้กับคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเรื่องราวของความรักของคนที่มีคู่ดีเลยทีเดียวครับ ในการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ในการ support ดูแลซึ่งกันและกันได้อยู่นั่นเอง ส่วนสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้ว ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีเช่นเดียวกัน เพราะช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสเริ่มทำงาน เรียกได้ว่าจุดจังหวะนี้แหละครับที่คุณจะมีการที่จะโอกาสได้คู่กันเกิดขึ้น โอกาสที่จะได้คนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ จึงเรียกได้ว่าสำหรับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ของชาวราศีพฤษภนั้น เรื่องความรักลงตัวมาก เรื่องความรักคนมีคู่อยู่แล้วก็ให้โชคลาภที่ดีเหมือนที่บอกไป คนที่ยังไม่มีแฟน คนที่ยังไม่มีคู่ เรียกได้ว่าเดือนนี้ก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้คู่ที่ดี ถูกอกถูกใจ และเป็นคู่ที่สามารถช่วยเหลือและก็เกื้อกูลชีวิตของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน จึงทำให้นะครับในเดือนนี้ของคุณถือว่าดีกันเลยทีเดียวสำหรับในเรื่องของคู่ครองเช่นเดียวกัน และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีพฤษภสำหรับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ดีสุดๆกันไปเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานนะครับเหมือนที่บอกไปว่าการงานของคุณจะสามารถสร้างสรรค์ความสำเร็จได้ดีมากมีโอกาสสร้างเงินสร้างทองได้เป็นกอบเป็นกำฉะนั้นนะครับการงานดีแล้วการเงินก็ดีอีก แถมความรักของคุณเองก็ยังดีอีกเช่นเดียวกัน คนโสดก็มีลุ้น คนมีคู่อยู่แล้วก็จะสามารถที่จะให้ความช่วยเหลือ หรือขอความช่วยเหลือจากเขาได้เลยทีเดียวก็ว่าได้เช่นเดียวกัน จึงเรียกได้ว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ของชาวราศีพฤษภนั้น นับว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆ perfect กันทุกๆ เรื่องราวกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่าง ส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกัน แต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จ อีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จ เพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่ นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ